นี่คือเครื่องพิเศษเอาไว้ตรวจตดของคุณ งั้นเรามาหาผู้ผลิตนักวิจัยกับท่านเลยครับ ท่านผอยูกิโอกะฮิเดคาสึทั้งเป็นทั้งหมอและเป็นนักวิจัย ถามคุณหมอว่าเป็นคุณหมอเกี่ยวกับท้องผูกเหรอครับ ไม่ใช่ครับ แต่ผมเป็นหมอเกี่ยวกับเรื่องยาชาครับ คุณหมอจะฉีดยาชาและคำนวณยาชาก่อนที่จะมีการผ่าตัดครับ คุณหมอยูกิโอกะผลิตเครื่องนี้เพื่อรู้สึกยังไงบ้างหลังผ่าตัดครับ ผมรู้สึกท้องตึงมากเลยครับ ใช่ครับในช่วงผ่าตัดเราจะฉีดยาชา เพื่อหยุดการทำงานของลำไส้ครับ และเมื่อยาชาหมดฤทธิ์ลำไส้ก็จะเริ่มขยับลำไส้กลับมาทำงานใหม่เหมือนปกติ เราต้องคอยสังเกตดูว่าลำไส้จะกลับมาปกติเมื่อไหร่ เราจึงต้องมาตรวจดูว่าเมื่อไหร่ลำไส้จะกลับมาทำงานปกติ และเครื่องนี้แหละจะเป็นตัวเช็คการทำงานของลำไส้ มีท่อตรวจแบบนี้กว่าจะผลิตออกมาได้ใช้เวลา สามสิบ ปีเลยใช่ครับ เครื่องนี้คือเครื่องที่วัดจำนวนการตดโดยการใช้ท่อนี้วัดตดครับ ใช้สเปรย์ฉีดทีก็จะเป็นการนับหนึ่งครั้ง ก่อนอื่นเรามาตรวจตดของคนปกติ โดยการเอาท่อเสียบลงไปในที่กางเกง แล้วเอาเครื่องมาเสียบไว้ข้างลำตัวแบบนี้ ให้นั่งใช้ชีวิตตามปกติ เล่นเกมไป อ่านหนังสือไป นอนอ่านหนังสือไป ปุดออกมาแล้วหนึ่งที ออกมาแล้วหนึ่งทีบ่ายสองโมงฝู ออกมาแล้วครั้งที่สองถึงจะไม่ได้ยินเสียงตด แต่เครื่องก็นับได้เป็นสองตีหนึ่งแล้วผมขอนอนก่อนนะครับ ช่วงที่หลับอยู่นี้ ออกมาครั้งที่สามแล้วก็ปูเป็นครั้งที่สี่ปรากฏว่าคุณเอ็มกลางวันตดสองครั้งกลางคืนตดห้าครั้งคนท้องผูกไม่อึมาหลายวันงั้นเราก็มาเช็คการตดของคนท้องผูกเช่นกัน ขอเสียบไว้ที่เอวหน่อยนะครับ วันนี้ภรรยาไปทำธุระผมขอเลี้ยงลูกต่อ การตดเป็นศูนย์ เลี้ยงลูกป้อนอาหารให้ลูก ตกเย็นอ่านหนังสือให้ลูก การตดก็ยังเป็นศูนย์ วันรุ่งขึ้น สวัสดีครับ ขอดูเครื่องตรวจหน่อยครับ มาเปิดดูเครื่องกัน ปรากฏว่าศูนย์ครั้ง ตดไม่ออกเลยหรือไม่มีการตดเลยครับ ผมไม่รู้สึกอยากตดเลย คุณหมอช่วยอธิบาย mechanism หน่อยครับ นี่คือลำไส้ และตรงนี้คือแก๊ส แก๊สนี่แหละเป็นตัวการที่ทำให้ลำไส้ไม่ขยับ เมื่อลำไส้ไม่ขยับอุจจาระก็จะไม่ขยับ แก๊สคือตัวการทำให้เกิดการท้องผูก แก๊สเกิดจากอาหารหรือกากอาหารที่อยู่ในลำไส้เกิดการสะสมเกิดเป็นแก๊สขึ้นมา ถ้ามีจุลินทรีย์ร้ายอยู่ในลำไส้เยอะก็จะเกิดแก๊สมีเทน แก๊สมีเทนจะเป็นตัวการทำให้ลำไส้ขยับยากหรือไม่ขยับ โดยเฉพาะแก๊สมีเทนเป็นตัวการ ซึ่งเกิดจากจุลินทรีย์ร้าย เมื่อเป็นท้องผูกกากอาหารก็จะอยู่ในลำไส้นาน เมื่ออยู่ในลำไส้นาน ก็จะมีการสะสมหมักหมมทำให้เกิดจุลินทรีย์ร้ายเพิ่มขึ้น จุลินทรีย์ร้ายก็จะผลิตแก๊สมากขึ้นทำให้ท้องผูกหนักขึ้น มาดูภาพท้องผูกของคนไข้กันดีกว่า แจนแจนออกมาเป็นแบบนี้ ตรงที่มีสีดำเนี่ยคือแก๊สนะครับ นี่คือภาพของคนปกติและ มีแก๊สเยอะ คนปกติจะมีแก๊สเพียงนิดเดียว แต่คนท้องผูกดูซิว่ามีแก๊สเยอะขนาดไหนครับ เยอะมาก ใช่ครับ แก๊สอุดตันทำให้ลำไส้ไม่ขยับ ทำให้กากอาหารขยับได้ยาก คนที่ท้องผูกไม่เพียงจะเป็นกากหรืออืดอุดตันลำไส้ แต่แก๊สจะอุด